สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับป่าชาแดนจะพามารีวิวอีกหนึ่งร้านครับ หมูจ๋าชาบู อยู่ตรงเส้นสะพานใหม่นะครับผม นี่เลย หมูจ๋าชาบูครับ
ป่าชาแดน
ไปเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว FC ป่าชาแดนอยู่ไหน
พอเข้ามาข้างในแล้วนะครับ
มาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
ก็จะมีน้องๆ มาต้อนรับครับผม
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
โอ้ชูชิก็มีผลไม้ของหวานผักนะครับ
ป่าชาแดน มาแล้วมาแล้ว FC ป่าชาแดนอยู่ไหน
โอ้ส่วนข้างบนเป็นเนื้อสไลด์ครับผม
มาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
มา เรามาตักกันเลยครับ
ผมชื่อดีเจวิต เรามาสนุกด้วยกัน
โอ้เนื้อสไลด์ครับแดงๆกันเลย
พร้อมเสียงหัวเราะมันๆ
เห็นแล้วน้ำลายไหลสันคอหมูครับ
ฟังแล้วม่วนกันมันสนุกดี
โอ้ เนื้อสไลด์หมูสไลด์
ป่าชาแดนมาสร้างความสุข
โอ้แบบบางๆเลยครับผม
เรามาสนุก
มาดูกันครับอุ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเหลือเกิน
กับแนวพี ร่วมทำบุญเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมโลโก้ดีๆของป่าชาแดน
ไป เราไปนั่งกันครับ นี่ หมึกกรอบใส่ลงไป
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
นี่ หมูสไลด์ครับใส่ลงไปเลย
ป่าชาแดน มาแล้วมาแล้ว
น้ำซุปมะหล่านะครับ
FC ป่าชาแดนอยู่ไหน รีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
ต่อไปนี่ตัวเด็ดเลยครับ
ป่าชาแดน
นี่ตัวนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
เนื้อสไลด์ครับแบบบางๆกันเลยโอ้
FC ป่าชาแดนอยู่ไหน รีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
นี่ครับใส่ลงไปครับ
ผมชื่อดีเจวิต
ยั่วๆเลยครับสุดยอดสุดยอด
เรามาสนุกด้วยกัน พร้อมเสียงหัวเราะมันๆ
นี่นะครับเพื่อนๆ
ฟังแล้วม่วนกันมัน
เห็ดเข็มทองใส่ลงไปแบบยั่วๆเลยครับ มีหยกก็มีนะ
ป่าชาแดนมาสร้างความสุข เรามาสนุก
กับน้ำซุปดำครับมีข้าวโพดด้วย
กับแนวพีพี ร่วมทำบุญเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมโลโก้ดีๆของป่าชาแดน
ใส่กันแบบยั่วๆครับเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ
ป่า ชาแดนมาแล้วมาแล้ว
ต่อไปเราจะมาชิมกันครับ
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
นี่ กับน้ำจิ้มสามรสครับผม
FC ป่าชาแดนอยู่ไหน
มีน้ำจิ้มสุกี้แบบดั้งเดิมด้วย
รีบมาเร็วไวกดไลค์กดแชร์ป่าชาแดน
จัดเลยครับคำใหญ่ๆครับ
ป่าชาแดนมาแล้วมาแล้ว
มันเข้าถึงรสชาติของ
ป่าชาแดน
หมู
มาแล้วมาแล้ว
รสชาติของเนื้อ
FC ป่าชาแดนอยู่ไหน
วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับพากันมากินเป็นครอบเป็นครัวนะครับ นี่หลังจากเช็คบิลเสร็จแล้วเขาก็มีลูกอมให้ด้วย
แล้วมาแล้ว
วันนี้เรามากัน5คนครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แพงครับ นี่ราคาตามนี้เลย
อยู่ไหน
นี่ถ้าเป็นเด็กนะครับส่วนสูงไม่ถึงเขาก็ให้กินฟรีด้วยครับ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งร้านนะครับหมูจ๋าชาบูไปเส้นสะพานใหม่เลยนะครับฝากกันไปด้วย
FC ป่าชาแดนอยู่ไหน